แมงวันน่ะ
เหม็นในแบบเลย
เอา มาเด้อมาเด้อพี่น้องจากกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้
ปิ้งเป็ด 3,000 ปี
อ สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ้ากินข้าวเว้าพื้นกันอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยกับทีมงานพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจ้าสบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า
ปิ้งวิญญาณมัน สบายดีเด้อ สวัสดีจ้า ไข่หวนหรือไข่เน่าหรือไข่เปื่อย
มาได้นอดำให้ดำหน้า
ไข่เน่า
ดำให้ดำน้ำท่านได้เครื่องเทื่อจ้า
เน่าคู่น้อยบอก บอ
จ้า จ้า <laughs> มาพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อโอ้
ท่านแท้กระดำถาก็ได้โอ้
จ้า
ฮะ
จะมาหอมอย่าเคลื่อนนะแก
เมาบ่
เดี๋ยวเขาแกะตุ๋ย
มาจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวกับทีมงานจ้ะวันนี้บัตรสอนก็ยังเหมือนเดิมจ้ายัง มีค่อยสบายยังเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
วิมรู้กับพัดเป็นหนัง
ยังบ่เศร้าบ่
ยังบ่เศร้า
เข้มบ่
บ่เศร้าก็ว่าบ่เศร้าว่าเศร้าก็ว่าเศร้าเพิ่นว่ายังเป็นไม่เมื่อยไม่มอยอยู่
แต่ถ้าได้เป็นไข่ระยำอยู่ครั้งคู่มือนี่ บ่ได้หายง่าย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวด้วยจ้า
จ้าไม่ได้กินข้าวด้วยจ้า
ถ้ามันเข้มเลยเอาคนมาคลุกไปเด้อ ต้องทำแบบนัว หอม
อ่อนเลยเนาะ ไม่หมอบป่ะเฮ้ย
เป็นอุ้มมือเข้า
เออ
แล้วก็บอกพัดไข่เน่าใช่
เอาไป
บ่ได้แค้นเพิ่นเสีย
อ่อนเลยเนาะ
เอาข่อยว่าสิจักนำออกมาให้ลืมบ่
ล้มกันเด้อ
พัดลมสู้ชีวิต
เวลามันสีมุนกับมันตะบอน
ก็อยู่บ่
แซ่บ
กินเกินเค็ม
เจ้า
อ้าว
ถึงรถ
เขากับดำนาปะ
แล้วแล้ว
แล้วจาง
ถ้ามันเรียกอะไร
เอามาลากบาซูนะไปคุดกิโล
เออด้วย
เอาผล
เอาคนเอาเฮ็ดมันมุดว่านมันเบิดพานาด้างมาเยอะอยู่
ฉันแข็ง
น้ำข้างหลังนะ
ฉันแค้นเหรอจะแค้นไข่
แขนไก่
แค้นเข้า ใครทำให้เธอแค้น
เป็นไหน เป็นคนแขน
เป็นปลาซีฟู้ดเค็มกู
ตัวเอามาเอ็ดวานได้เลย ตัวว่าเอามาให้เอ็ดวานได้เลยกูจะลงง่ายมัน
ได้เลยเด้ แต่ทุกคนบอกไปยุ่มเจ้ากับเชิญเดี๋ยวสิแล้วง่าย
โอ้มันสิขึ้นมาดีไร
เอาไปยังเวลา
เฮ้ยไม่ใช่ก็ไปสวรรค์นะ
มันสิขึ้นมาดีแล้ว
ก็ ไปทางลูกหยาก็ต้องของเฮาเนี่ย
มันเป็นแย่เนาะ
มันเป็นแบ่บ่บ่แม่นงัว
งาม งามคนบ่อยู่จังว่ามันขึ้นมานอนเทิงไปแล้ว
เจ็บตัวพี่น้อง
ฉันแล่นพอหึงทุกคนตังโมอยู่นอน
ไปได้เลยเด้อ
ขับตองมาอันกล่องมากระถินจนเธอเนี่ยมันขึ้นนะ มันกินไปนำผู้คนหมูกัน
ฮ้อนเลย ฝนตกแต่แท้ที่ที่เย็นมาแน่ก็ฮ้อนอ้าวเข้าไป
หอนอยู่ อันเอาเฮ็ดก็บอก มันก็เอาคนเท่านั้นแหละ
สองสั้น สองสั้น
โบสใส่ปกติอยู่
โอ้ตายเลย
ปกติเลย
มาปกติเลยสามชื่อ
เลื่อนสาม
ตายเลยฉัน
สีว่าต่ำ สมเพชร
บัดเนาะเอออยากให้ใช้มันช่องหมาก หมากน้อยๆเลยใช่ เงา
ไว้มันส้มมันเผ็ด
หึ
มันเผ็ด
เฮ็ดบ่
ส้มนะพอดีแดงเผ็ด
นี่ไปได้นี่ลงใส่ได้ไหม
เยอะ
มาแล้วของจักคู่คน
ไปนี่จัก ไปกูมักกูมือ
โหเก่าบอกอ่ะโหมือ
คุณรู้จักครับ
แรงอ่ะปลากันโค้งบักคุณบอก
คงไปใส่
ถึงน้ำมันทุกนะ ไปบ้า
ใช่เลยนะครับ เลี้ยวลงไป
ก็จะบอ
17,000 ปี
3,000 ปีเรา
นะนี่มัน
แห้ง
ว่านะก็ที่ได้เนาะ
อิ่ม
ฉันอิ่มแล้วก็ฉันแข็ง
นี่น้ำนี่เป็นเขาเอาเขาก็
อือ อือ
แพ็คขนาดปีกเป็ด
แพ็คละร้อย รอดเลยบอ แล้วก็เพื่อ80
มันคืออันนั้นเลย
แล้วก็ร้อย
ที่เบิ่งว่าอัน ปลาหมึกนะ หลังจากที่เขาซื้อ110นะ ราคาส่งน่ะก็104แหละ
อืม
เขาสิมาขายเท่าไหร่บัดนี้
อ๋อบอกมา จำกับจิ้นหมู
ขึ้น ขึ้นเบื้องหน้าปลาหมึกกล้วย ตะกี้แพ็คละ320กูมือนี่500ไป โอ้โห เครื่องโต๊ะ จนบ่ได้กินเดี๋ยวนี้ ตะกี้นะซุ่มกันมือในสามแยง
ประจำ
มันแพงนะเขาเลยไปซื้อกินไปเก่ากินปลาหมึกถูก
แพ็คหนึ่ง500กว่าบาท
โอ้ย กินเขาก็เลิกกิน
เยอะอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะปลาหมึกมันแพง ที่ถามว่าแบบอ่านไม่ได้ดำนาหรอ
จำ
ไรดินดิน
เธอไม่ถ่ายคลิป
ไม่ฉันไม่ถ่ายนะว่าคนเดียวนะมันเดียวฉันดูไม่ได้
เธอกระชวนพี่ไอ้ายเธอว่า
ได้
อ่อนเลย
เนาะอะสุ
ตัวเฮ็ดเรียกแล้วมันบ่อยคัน มีหมูนี่กับพ่อว่าอยู่ ไปอยู่เพื่อนน่ะมันเป็นปลากือ มันบอกว่าสิบาทำคน อืม
เป็นใบบ่
เออ
โง่เมื่อเพื่อนเลยเป็นใบ
อืม
เป็นบ้า คือเบิ่งว่า มึงเอิ้นบอกบากับบไดยิน
บ่ได้ยินจ้า แต่หูพังคำเอิญหาน่ะบ่ได้ยินเฮ้ยอย่าเอิญก็ย่า
ว่าอยู่
ยิงยิงยิง
ฉันขี่รถกา
อีนิ่ง
ยิง
ฉันขี่รถกาฉันบีบแต่จนแต่รถมันสิตาย มันก็เซ้ยอยู่มันบ่ได้เนี่ยมัน
อืม
ไปฟังเพลงกระดำหน้าดำหน้าโลกการฉันบ่ได้แม่นสิอยากเว้านำคน
แต่เธอคุยกับแม่มือหนึ่งจักเถื่อ
เกลือก็บ่ได้เว้าเลยเว้า อันนี้ไหน
เอ้า ว่าจังสันติเนาะ
เคยไปซื้อมา
เคยไปเคยมา มาอยู่อยากกินข้าว
อืม
กินข้าวกับกินข้าวคนละเทื่อ
แม่เธอถามอยู่ว่าแต่ละมือเธอมาแต่ใส่มาแต่ใส่อย่างซี่มือเธอไป
เออบอกให้ไปทำ
เธอไปซ้ำมือซ้ำคืนมาแล้วถามอยู่บ่
อืม เขาไปทำ
แม่เธอคือแบบว่า
เขาหูอยู่ว่าไปใจไปใจ
แม่คิดว่าลูก
เราหูอยู่แล้วว่าลูกสาวเขาน่ะติดเชิง
บ่แม่นลูกสาวหาเงินแม่เข้าใจ
อืม เอาเราเป็นคนยามน้ำ
ติดเซิง
มันติดเชิงว่า
เว้าแล้ว
ลูกเล่าหูนั่น
เออ
หาเว้า
เว้าแล้วเลยกะคนในเฮือนน่ะบ่ได้ค่อยเว้ากัน
เออ อืม
สิว่าสัตว์
บ่แม่น
จ้า
พ่อแม่เนี่ยหูอยู่ว่าลูกมันโตถิ่นพ่อแม่
บัดแม่ บัดแม่ฉันน่ะนะ
เงียบๆแต่เจ็บนะบ่ ลูกตัวถิ่นพ่อแม่ไปซ้ำมือซ้ำคืนกลับมากับบริษัทแม่บ่ได้ว่ากันนะเด้
เมื่อบ้านนั่นสิไปซักก็บ่ได้เพิ่งขี่รถไปกะโทแหละฝ่ามาเด้อลูก แม่เด้อเฮามันก็อารมณ์เสียแต่เที่ยง
ตะกี้น่ะโทรอะไร แต่ข้าไปเฮียนอยู่เลี้ยงอยู่แล้วมันอันนี้ บอกค่อยโทร
โอ้แต่ก่อนแม่ห่วงเนาะเพราะว่าตอนนั้นยังกำลัง
อืม
ยังบ่ยิ้ม
ขึ้นใหม่เด้ยัง
แม่นกระดาษตนาเด้มันงาม
บ่กิน
มันงามเด้
เฮ้ยก็บ่อยากว้าวบ่ได้ได้ความงาม
บัดมาตอนนี้มันผัดว่า
มันปะทะเลย
มันผัดลวงน้อยหนึงแล้ว
เออ
แม่
เขาเลยบอกห่วง
งามอยู่บ่ละตุ๋ย
แห่นเป็นพันปี
บ่ งามอยู่บ่
แม่เสี่ยวก็ยิ้มอย่างนั้น
งามบางมือนั่นแล้ว บางมือก็งามโพด
ย่องกันแน่
มึงเขาโรงเรียนกับความจอยนะนะ
น้ำหนัก45
อืม หมู่โลด อ้วนพี่เพิ่นว่าจอยแข่งแย่งเห็นปะจับคู่กันอีกได้เฮ้ยมานั่งน้ำกัน
ผู้ตื้อกับผู้จ้อยบ่
อืมผู้ดูกับผู้จอย
ให้อยู่จอยซื่อๆห้าวแห้งเด้ทั้งจอยทั้งน้อยทั้งขี้ปูน ไปนั่งกันนั่งกับผู้ใหญ่
เฮาแค่เวลาออกลักทุ่ง
เป็นไง
สมัยเฮียนน่ะ
เป็นยังไง
ก็บ่ได้อยากออกนะ
บ่ฮู้เฮาบ่ได้ออกแม่นคือก่อยบ่
ก็บ่ได้อยากออกนะ
อ่านบ่หนาวแล้วยังบ่อยากออกเฮาคือกัน
จานนี่เป็นหัวหน้าห้องได้ออกอยู่คู่ปีคู่ปี
เสนอหน้าเลยเนาะ
ยืน เสาทุ่งบ่เฮ้ย
โอ้ยห้องเพลงชาติผู้เดียวห้องใจไหม
เสนอหน้าอยู่ลักทุ่ง
ว่าพอ
เฮานะเฮานั่น
เรานะออกไปยืนเท่าท้องนะเขาถือคือถือซ้ำโซ่นี่
เฮาบ่อยากให้ว่าออลีสมัยเฮียนนี่เฮาออกไปยืนเสาธงเฮาบ่ออกโลด
บ่
เฮาแค่อีดี
ห้องซื้อเอาโลด
ฮะ
อันเพิ่นบ่ให้เอาไปซักถุงก็ได้
ก็นั่นแหละเขาให้ห้องชื่อเอานั่นน่ะ
ในคู่นะ
เฮาบ่ได้อยากไปบ่ได้อยากไปเฮาบ่อยากให้
เฮ้ยเอ็งอยากฟังเด้อเฮ้ยลองไหมบอกกันนะเฮ้ย
บ่ไรมาห้องไปเจ้านี่ถือคุบนะคะ เออ
ยังจื้ออยู่บ่ฮะเพลงสารลาวได้บ่
ยังจื้ออยู่บ่
เจอ
ยังท่องได้อยู่บ่
ห้องหลายปี
อืม
ตัวจะห้องเพลงชาติได้อยู่บ่
ได้
ไปห้องบ่ได้
ไม่ว่าได้บอก ไป
ไปห้องเพิ่งจับบ่ได้บ่แม่นคนลาว
อย่า เดี๋ยวบ้า
อย่าได้บอกไปพวกบาบาคนไทยบอกกันเป็นคนไทยจะห้องเพลงชาติว่าบ่ได้
เจอตำรวจบอก
ต้องให้เออจีเด้อเราบ่ชอบ ภาพอย่างนั้นก็อันลาดอันลบ
สมศรี
สมบัติยันล่ม
เอ้า
มาชมจีถ้าว่ามาโหหน้าห้อง
ว่าด่าห่อเลยไม่ได้เลยจะได้เล่าว่าดีเลย
ถามสมบัติยันล่มก็ยังยุ่มตีนก็
มันเป็นทางสมศรีบ่
บ่เลี้ยวถามสมจีเป็นคนสลาด
ผมจีน่ะมันได้แปลงเอา
ยัง
นางชมสีชมสีอย่าล่ม
เราบ่ทองนะ
เรื่องของเรื่องนะฉันพากันไปขุดมันกับหมู่ในบ้าน
บ่ค่อยได้ อืม
ฉันมาล้ำสู่กันนี่นั่น
แล้วพุทธองฉัน
แล้วก็สู่บดทองอันพระลานพระลานล่มนี่แหละ
ได้เบิดแต่พุทธองกันแล้วอื่นฉันมาได้
โต๊ะข่อยโต๊ะ
เขาว้าว
พุทธองฉันได้ อันนี้อื่นเนี่ยฉันฝึก
มันปึก
ทีหนึ่งคู่เดือดคู่เดือดปริวัติอยากย่องกับซ้อมดอก กับบริเก้งดอกให้มันบอกมีผู้ใด
ผู้อื่นโง่หมด
อู้
ฉันคือกัน
เธอได้แต่ที่หนึ่งเหรอ
แต่อนุบาลฮอดป.5 น่ะที่หนึ่งเบิด
บ่ได้ตั้งใจเรียนเลย เรียนนี่กะ
จะตั้งใจบ่ตั้งใจแต่มันได้
แหกไหนอือ
ผู้อื่นเขาบอกเก่งท่อว่าจันจ้า
เราบ่ท่องกะ
วัดขึ้นม.1พุ่นมันเล่นหมู่ลาย
เราบ่ท่องกะ อีทอด และยังมื้ออื่นเช้าไปเลยจากมันทองมาเล่าอะไรก็ไป
บ้านเฮาก็มีผู้หนึ่งได้ที่หนึ่งทุกอีนั่นได้
ไปแล้วบัด
เวลามาติดเขามาติดคะแนนนั่นมันน่ะที่หนึ่งตลอดบ่มีไผสู่มันได้เพื่อนข้างวัดน่ะ
อืม
อีนั่นน่ะ
อยู่ห้องป
ดูของวัด
เก่งเก่งมีแต่มันได้ที่หนึ่งอะลี
อยู่ห้องป.5 นะ
บ้านเฮาน่ะ เฮาก็ว่าเขาเฮียนเก่งหั้นนะ
บ่เคยตกมาตกเลขได้ซี่นะคู่กับจนเงืด ได้ซี่ได้จังได
ส่วน บัดทันมาของเฮานี่
แล้วก็ได้ที่สี่เพราะบ่ได้ที่หนึ่ง
40 ปลาย 40ปลาย 40ปลาย30ปลายที่โหลยแต่บ่เคยได้ที่โหลยหรอกมีแต่40ปลาย
เป็นไปได้น้ำใจชาวที่สมัยเพิ่นก็ ก็โต๊ะแห้งทั้งเดือน
ไม่จีบ่
ได้ซี่ แล้วก็ได้ที่สี่เพราะ
เด้อกินไปกินมาเว้าเรื่อง
ความเฮียนดอกว่า
สมัยเฮียน
เป็นเสียงเห็นเก่งคู่ อ่าป.5ม.4แล้วก็ม.7
เพิ่งหา
อืม จ้า ก็บ่ได้เก่งดอก
ไปกินเนาะ
หักเธอออกไหวเนาะ ฉันคือกัน
แหกมันบ่มีผู้เก่งซ้ำหั่นเด้
ฉันนั่นบ่อยากไป
เธอสลาดกูหมู่
บอกเฮ้ย
ครูจอมพันห้า
ในห้อง
อืม
มึงบ่อยากไปมึงเป็นนักเรียนเก่งให้เขาแต่งยังก็ว่าเอา
โอ้ ตะกี้มันมาได้ใจแตก
คอยบ่ได้เก่ง
แต่ก่อนมันตั้งใจเฮียนเนาะ
แล้วก็มันตั้งใจเฮียน มันไม่ได้ใจแตก
มันบ่ได้วอกแวกเด้
มันไม่ใจแตกอย่างนี้ช่วงมันเฮียนอัน
กลับมากินใหม่กับที่แซ่บ
ม.7 หั่นบ่ม.6 ม.7 บ่
ช่วงไปเฮียนอยู่เวียง
ใจแตกอยู่เวียนพี่มันใจแตก
อาตีท่านบ่ม.7
ได้เดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีม.7 อยู่
แน่ แบบว่า มันอยู่ในเมืองมันมีไฟแสงสีเนาะ
อ้าวชุดแรกเออฮาวชุดที่สองม.7นะ
ม.7เออฉันชุดที่
ฉันจบป .4
สอง
แล้วก็ชุดสอง
ว่าประมาณชุดสองแล้วฉันชุดสาม
ม.7นี่เขาก็มารุ่นไปวะ
อืม แล้วที่มีแต่ม.6
ปหากับจบสามผ่านที่เซ็ง
เอา
ฉันน่ะจบอยู่บ่เก่งอยู่ฉันจบป.5
เรียนจบป .4
ก็คือเพิ่ม
ฉันมีใบประกาศป.5ฉันก็ยาหมู่ไปโรงเรียนมีรถถีบไม่ตัวไปรถถีบห้าโคโช
อืม แล้วก็ระบบไป
อืม แต่มันพ้องกิ้ว
ยังจากมือว่าเฮ้ยเองบอกไปเซ็ง
เมื่อเดียว ทำปหาเลยครับเลยไปเช่งเขาก้า
โอเค
เขาก็ หมู่ไปโรงเรียนมันพ้องกิ้วแซ่บๆตัวไปรถห้างผมบอกไป
เอาทำเหรอ
ถ้าไปที่เปิดโรงเรียนไปซื้อรถใหม่
มึงบอกไปเซ็งบ่ บอกเขากะ
เขาก้า
ซื้อรถถีบใหม่เขาซื้อไฟบ้านตัวไปรถถีบโบราณตั้งแต่ รุ่นอีฟูอีฟูกับยาซะ
นี่รถอันฟามิโก้คันเดียว เดี๋ยวนี้ไปกรุงเทพเดี๋ยวนี้คือหาเรื่องกรุงเทพน้องบัว บัตรนะพญาคัน ขี่ไปแล้วบัตรนะคู่กับว่าไปจำต่อฮักเขาแล้วหายยังรถติดตาย
ตามต่อ
โอ้ยติดตาย
ตามต่อ
ฉันน่ะ ฉันน่ะเลี้ยงเป็ดส่งตัวเองจนจบ
ว้าวผมมีความสามารถดีชมเราเจ้าเลี้ยงเป็ดเนาะ
เอาซื้อ อันขึ้นม.1ปีแรกก็ซื้ออันซื้อรถ เลี้ยงเป็ดได้นะ ส่วนมากเป็ดเป็นราคา
ภาคภูมิใจตัวเอง
แต่พอแล้วมันจะอยากเรียกไปเรียกไก่มันก็ได้ยันเป็นน้ำไก่
อืม
พอแล้วอีห่านจะให้ตายจะนา มันก็ไปเผาแต่กะนะ
ไปโรงเรียนเนาะ
มาบอกไปวันโรงเรียน เอาก้าจะบอกไปเช่งอีห่ามเฮ้ย
แต่นั่งก็ได้เป็นยูทูบเบอร์พูน
เองก็เกี่ยวข้าวคือกันแหละบ่ได้เมื่อม.2น่ะ
อีห่ามึงก็เป็นกูพูดน้ำใจเจตุย
เมื่อให้กับเมื่อต้นหญ้าเกี่ยวข้าวให้จิกๆอยู่
เอาฮอตยามป่าขึ้นแล้วค่อยบ่ได้บอกเฮียนแล้วก็ยุตเซ่ก็ไปตึกสะดุง
บัดหมู่ไปกับเมื่อบัดชื่อชื่อชื่อจะไปโรงเรียนกับบ่มี
อืม
เดี๋ยวมาที่ไหน
เฮ้ยอิงบ่ได้เฮ็ดหน้าอย่างเดียวเด้อเฮ้ยสวนอีกก็เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
แม่ก็เสียพ่อกับนี้ไปบวช
อืม
อืม
นี่เอาน้ำแผงมาให้ น้องก็ยังเป็นเบี้ยอยู่
อืม
เจตุยได้ก่อนออกนะเฮ็ดหยัง
ก็ยังบอกว่ามีรถ อันนี้นั่น รถบนโซ่เข่า
เอาเฮ็ดนะ
อืม
เรียนจบป.5แล้วเปิดโรงเรียนแล้วหมู่ไปซื้อรถแจ้ๆตัวนั้นรถห้างแต่
อายหมู่
แล้วก็บ่ไปนะหมู่
อืม
แล้วบ่ไปโม่
มันก็บ่เข้า
รุ่นแล้วว่าจำจะไปเจอ
จัก แล้วก็สิว่ารุ่นใดก็จักไผ
เจล่าก็ยังบ่จักรุ่นละเฮ้ย
มันก็สิได้สิยา
เอาพันหนึ่งเขากับพันก็น้ำลังเลยเนาะยังเป็นเบี้ยอยู่เนาะ
โอ้ยรุ่นหลาน รุ่นลูกจ้ะ
อืม
เขาจะในบรรณวาบ่
ฮะ
เขาอยู่บรรณวา
คอยนี้เราตอนนี้บ้าน เศร้าออกโรงเรียนเลยเป็นบอกเขาจะไปเข้าโรงเรียนเศร้าว่า ก็ภาพไปเลยแต่ที่เขาอยู่เราให้ปัง
มันจะเลยครับพี่แหละถ้า
โรงเรียนนะ
เขาอีท่าน
มันเข่าอ่อน กระรุ่นแก้วตาพี่แหละแต่ว่าปหนึ่งนะเพิ่นให้ข้างบ่ทันใหญ่
เขา
แขนบ่ทันเทิงหู บรรลุบ่ได้บ่ทันเทิงหูนะเกินเอ้ย
บ่เฮิงกันเฮ็ดนั่นนี่เอาเฮ็ดไปโซ่ หมู่เลยเฮ็ดนั่นนี่เหอะมันก็ไหลนะ
ของเขาอีพันกับตะกี้เขาเนี่ยอยู่บ้านห้อยปังเขามาก็มาเข้าโรงเรียนในบ้านวานนะ
เอานั่นน่ะบ่
เออเขาเกิดอยู่น้อยปัง
ข้างปสองอันนี้
นะเห็นว่าบอกเก่งนี่ก็บริข้างหอกจะเกิดเด้อ
โอ้ย เขาอนุบาลแล้วก็ขึ้นไปซ่องโลดทางนี้ปะ
เห็นว่าบ่ได้เก่งบ่ได้เก่งนี่ก็บ่ได้เคยข้างห้อง
เข้าปหนึ่งแล้วก็มาข้างปสอง
ลองเทื่อพอแล้ว
ข้าวผัดขามห่อ เขาอนุบาลแล้วขึ้นไปซ่องโลดไม่ได้เข้าปหนึ่ง
อืม
อ่า
เห็นให้ฉันก่อน ฉันเพชรตอนนี้
อันเจ้าเว้านั่นแล้วอันที่ข้างนะก็ได้ คะแนนน่ะมันก็พอได้อยู่ผัดว่าอื้อหืออัน ยังน้อยแล้วบ่เอาขึ้น
บัตรผู้หญิงผัดเพื่อนจุ๊บข้าวยายกี้ยายนี่ผัดปึกบ่ได้ บ่ได้เป็นหนังสือ เดี๋ยวนี้ยังว่าเราย่านเราย่านครูเราบ่ไป
อันจะคือ
ยายกี้เราก็จบที่ปหายหักเราอ่านบ่เป็นจักโต
อันครอบจะคืนห้องนะเฮ้ยเอามืออันใส่หูแล้วก็ยื้อใส่กระเดี่ยวกระเดี่ยวน่ะก็บ่ได้ถึง เอาอยากขึ้นอัน
แต่ยังน้อยนะเนาะ
จากปสองขึ้นปสามนั่นก็ได้
ตะกี้โรงเรียนบ้านเฮาน่ะป.3น่ะอยู่เทิงหม่องตลาดเข้าท้ายตลาดแรงนี่
อืม
มันมีห้องเดียวป.3น่ะอยู่พี่ บัดน้องผัดเขาอนุบาลผัดอยู่ลุ่ม ย่างลงทงน้อง
แล้วก็พาขึ้นมา
น้าผัดให้ ในแลน้ำลังขึ้นมาอีกแล้ว ยานบักลงเอาหน้ากากลอกอะไรก็ได้โอ้ยปล่อยบักหาลงกันจนเจ็บคอ ไล่ตีมันเลยกันจนโอ้ย
เฮ้ยไข่เน่าเนี่ยก็บ่กินเฮ้ย
ย่านกันย่าน
น้ำเฮ้ย
ย่านหน้ากากนั่นแหละ
คือตัวมันบ่กินน่ะมันหอมนะเว้ย
นะพี่น้องจ๋าซุ่มแซวแมวป่าว่าพื้น เรื่องราวกันเล็กหน่อยพี่น้องจ๋าเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ๋าติดตามคลิปหน้าพี่น้องสบายดีจ้า
สมัยเป็นสัตว์เรียนตับต่อ
สนุกเรียนตำเตา กันนี้เต้ามาตาม
เด็กกลุ่มก็